สวัสดีจ้าช่องแม่เทียนกินแซบนัวจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้แม่เทียนจะมาเฮ็ดน้ำยาป่าเด้อจ้าน้ำยาป่าปลานิลตัวบักใหญ่กับปลาดุกค่ะแม่เทียนผสมกันอันนี้คือแม่เทียนต้มแล้วเด้อค่ะ อันนี้น้ำปลาร้าแม่เทียนก็ต้มแล้ว อันนี้ เครื่องที่จะใส่ตอนเสร็จแล้วค่ะ อันนี้เครื่องข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมหัวหอมกระชายพริกนี่แม่เทียนต้มเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวแม่เทียนจะมาตำเด้อค่ะ ตำจะเฮ็ดแซ่บๆพี่น้องเฮ็ดหม้อบักใหญ่ลูกสาวมาค่ะ ก็เลยเห็นลูกสาวลูกสาวอยากกิน เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนต่อไปจ้าอ๋ออันนี้คือต้มตีนไก่กับคอไก่เด้อค่ะแม่เทียนสิไปใส่ข้าวปุ้นแม่เทียนสิต้มมันเปื่อยก่อนค่ะพี่น้อง อย่างละโลเลยจ้าวันนี้อลังการเลยค่ะ พี่น้องเดี๋ยวแม่เทียนสิตำเครื่องที่ต้มไว้แล้วเด้อค่ะ อลังการครกบักใหญ่ค่ะ เดี๋ยวตำตำให้ละเอียดเลยค่ะ แล้วค่อยเอาเนื้อปลาลงเด้อค่ะ เดี๋ยวแม่เทียนสิตำให้ละเอียดก่อนเด้อค่ะตำเรียบร้อยเลยเนาะจ้าเดี๋ยวแม่เนี่ยแม่เทียนสิแกะปลาเนื้อปลาใส่เนาะค่ะแม่เทียนบ่เอาละเอียดค่ะแบบหยาบๆค่ะพี่น้องแม่เทียนแกะปลาใส่แล้วเด้อพี่น้องเดี๋ยวแม่เทียนสิตำให้ละเอียดค่ะ ถึงจะไปใส่หม้อตำไปเรื่อยๆค่ะตำเนื้อปลาให้มันเข้ากันกับเครื่องแกงที่เราตำไว้เนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวแม่เทียนจะตำมันจนให้มันเข้ากันเนาะจ้าแหลกแล้วพี่น้องเดี๋ยวแม่เทียนสิกดใส่หม้อหม้อน้ำปลาร้านะคะที่ต้มไว้เนาะค่ะพี่น้องอันนี้คือน้ำปลาร้าที่แม่เทียนต้มไว้เนาะค่ะต้มต้มน้ำปลาใส่ปลาน้ำนั่นแหละแม่เทียนกรองเรียบร้อยแล้วทีเนี้ยแม่เทียนก็จะเอาเนื้อปลาที่ตำแล้วใส่เครื่องแล้ว ตักใส่เลยค่ะมันต้องแซ่บมากเลยเพราะว่าแม่เทียนใส่ปลาปลานิลตัวบักใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็ปลาดุกสองตัวพี่น้องใส่เลยค่ะแล้วก็ใส่ข้อไก่ด้วยคอไก่ก็ต้องต้มต้มเปื่อยเลยล่ะค่ะคอไก่ตีนไก่อ๋อเสียงขวดคุณพี่น้องเดี๋ยวก็จะเอาไปต้มนะคะอ๋อนี่คือตีนไก่ตีนไก่ที่ต้มแล้วแล้วเนาะค่ะแม่เทียนก็สิมาตักใส่นี่เลยค่ะเพราะมันเปื่อยแล้วตักใส่หม้อเลยถึงจะไปใส่เตาอีกค่ะ ที่จริงก็ต้องเทแหละค่ะแม่เทียนมีมือเดียว <laughs> ให้ตักให้เบิ่งอะพี่น้อง นี่ตักหรอกเทเบิดเลยทั้งน้ำเอาน้ำน้ำค่ะเทใส่นี่เลยได้อค่ะ นี่ เดี๋ยวก็ไปต้มนะคะ นี่ค่ะต้มเปื่อยแล้ว พี่น้อง หลังจาก แม่เทียนเอามาตั้งให้มันเดือดแล้วเนาะค่ะเอาไก่เอาคอไก่ใส่ แม่เทียนปรุงเรียบร้อยแล้วใส่ชูรส กำลังเดือดเลยค่ะพี่น้องจ้ามึง พี่น้อง ตีนไก่ หนึ่งโลคอไก่หนึ่งโลค่ะแบบเข้มข้นมาก ปลาดุกสองตัวปลานิลหนึ่งตัวพี่น้องว้าว สุดยอดพี่น้องจ้า เทียนใส่นี่นะคะเดี๋ยวได้กินละ เสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวมากินน้ำกันด้วยค่ะพี่น้อง สุดยอดเลยค่ะแบบเต็มจัดเต็มเลยวันเนี้ย สุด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 จ้า เทียนผ่อนไฟมันเดือดค่ะมันหม้อเต็ม เทียนตักตีนไก่ให้เบิ่งพี่น้อง ตีนใหญ่ๆพี่นะพี่นะพี่น้องเบิ่ง คอไก่โอ้ยสุดอยู่หันมื้อนี้ ปุ่นนะ พี่น้องดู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 ว้าวมากินน้ำกันด้วยจ้า